กราบ พุทโธธัมโมสังโฆ และสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ เนื่องจากเมื่อวานเป็นวันอาสาฬหบูชา ซึ่งมีความสำคัญก็คือ เป็นวันที่พระรัตนตรัยครบองค์สาม นั่นก็คือมีพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ค่ะ ดังนั้นเพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต เราชาวพุทธทั้งหลาย ใครที่พอจะไปวัดได้ ก็จะเข้าวัดทำบุญค่ะ ส่วนท่านผู้ชมท่านไหนที่ไม่สะดวกจะมาที่วัด ก็สามารถปฏิบัติธรรม เจริญสติที่บ้านก็ได้นะคะ สวดมนต์ฟังธรรมะ แบบนี้ก็ได้บุญเช่นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับช่อง sarathai นะคะ เมื่อวานวันอาสาฬหบูชา แล้วก็วันนี้เป็นวันเข้าพรรษานะคะ ก็เลยได้มีโอกาสเข้าวัดทำบุญค่ะ ได้เวียนเทียนด้วยนะคะท่านผู้ชม เวียนเทียนรอบโบสถ์ค่ะ และฟังพระสวดปาติโมกข์ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะดอกไม้ที่นำมาเวียนเทียน เมื่อเสร็จแล้วก็นำมารวมกันที่หน้าองค์พระประธานตรงโบสถ์แถวเนี้ยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ sarathai ก็ได้ทำการถวายสังฆทานค่ะท่านผู้ชม ซึ่งสังฆทานที่ได้นำมาถวายในครั้งนี้นะคะ ประกอบไปด้วยเงินปัจจัยค่ะ ซึ่งอันนี้พระสงฆ์ที่รับสังฆทานให้ไปหยอดตู้ท่านจะไม่รับกับมือนะคะ และอย่างที่สองก็คือมีพวกยารักษาโรคทั้งหลายค่ะ อย่างที่สามก็คือมีข้าวสารอาหารแห้ง แล้วก็น้ำดื่มค่ะท่านผู้ชม และเนื่องจากวันเข้าพรรษาใช่ไหมคะ sarathai ก็เลยได้ถวายเทียนพรรษาด้วยค่ะท่านผู้ชม ซึ่งหลังจากถวายสังฆทานเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้ไปทำพิธีหล่อเทียนพรรษาด้วยค่ะท่านผู้ชม ซึ่งจะบอกว่าวัดที่มาในวันนี้เป็นวัดป่านะคะ สิ่งที่เราได้ทำบุญทำสังฆทานไปทั้งหมด พระได้ใช้จริงๆค่ะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ พิธีหล่อเทียนพรรษา เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหม นี่คือการหล่อเทียนพรรษา เนี่ยค่ะ หยอดไปแบบนี้นะคะ พอเขาละลายเนี่ย เขาจะไปจับตัวกันในบล็อกนะคะ ที่เป็นแท่งเทียนแท่งใหญ่ๆเลยนะคะ เทียนพรรษา จะบอกท่านผู้ชมว่า เทียนพรรษาทั้งหมดที่หล่อนี่ค่ะ เห็นไหม แท่งใหญ่เท่านี้เลยนะคะ พระท่านบอกว่าได้ใช้จริงๆ ได้นำไปใช้จริงๆนะท่านผู้ชม เพราะอะไร เพราะว่าเข้าพรรษา 3 เดือน พระสงฆ์ท่านจะมาจำพรรษาอยู่ที่นี่ค่ะท่านผู้ชม และมีแม่ชีรวมทั้งสามเณรด้วยนะคะ มาประจำพรรษาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริงอย่างเต็มรูปแบบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเทียนพรรษาเนี่ยก็จะได้จุดในโบสถ์ค่ะ โชคดีมากเลยนะคะ ขอนำบุญกุศลทั้งหมดที่ได้ทำในวันนี้ มาฝากท่านผู้ชมของช่อง sarathai ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ